สวัสดีครับ การอยากรู้ความจริง การแสวงหาความรู้นี่เอ่อเรียกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ ของมนุษย์เราเลยนะครับทำกันมาตลอด
ค่ะ ตั้งแต่โบราณเลย มีหลายวิธีมาก
ใช่ครับ ทั้งถามผู้รู้ อ่านตำรา หรือแบบลองผิดลองถูกกันไปทำตามๆกันมาก็มี
อือหือ ประเพณีอะไรแบบนั้น
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากบทนำของหนังสือพุทธจิตวิทยาการวิจัยนะครับ ที่เขาปูพื้นฐานเรื่องวิธีหาความรู้เนี่ยแหละ โดยเทียบมุมมองวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนา
น่าสนใจมากค่ะ เพราะการเข้าใจว่าเอ๊ะเรารู้สิ่งต่างๆ เนี่ยมันมาจากไหนได้บ้าง ทั้งแบบตะวันตกที่เน้นเหตุผล หลักฐาน หรือแบบตะวันออก
โดยเฉพาะพุทธที่เน้นปฏิบัติ
ใช่ค่ะ เน้นการปฏิบัติประสบการณ์ตรงจากข้างในเลย อันเนี้ยจะช่วยให้เราเอ่อเลือกใช้เครื่องมือหาความจริงได้ดีขึ้นนะ ในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะเหลือเกิน
จริงครับ ข้อมูลท่วมเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่า จากแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาจำแนกวิธีหาความรู้แบบเดิมๆที่เราคุ้นๆกันไว้น่าสนใจนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีอย่างขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราทำตามๆกันมา หรือประสบการณ์ตรง อันนี้เจอกับตัวเลย ลองผิดลองถูก
อืม อันนี้ชัดเจน
หรือบางทีก็ต้องพึ่งผู้รู้นะครับ กูรูอาจารย์ต่างๆ
authority เนาะ
ใช่ครับ หรือไม่ก็ไปหาอ่านจากเอกสารตำรา ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็รวมพวกสื่อดิจิทัลด้วย
ค่ะ พวกนี้ก็เป็นวิธีพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน
ทีนี้มันก็มีการพัฒนาต่อมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พัฒนามาสู่การใช้เหตุผลหรือ reason ที่มันเข้มข้นขึ้นมีระบบมากขึ้น ซึ่งก็มีสองกระแสหลักๆ ที่น่าสนใจคืออนุมานหรือ deductive
อ๋อ แบบอริสโตเติล
ใช่ค่ะ ที่แบบตั้งหลักการใหญ่ ๆ ไว้ก่อน แล้วค่อยสรุปไปหาสิ่งย่อยๆ เช่นเอ่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการอาหาร กระรอกเป็นสิ่งมีชีวิต
ดังนั้นกระรอกก็ต้องการอาหาร
ถูกต้องค่ะ คือมันมีตรรกะนะ แต่ข้อจำกัดคือข้อสรุปมันมักจะไม่ใช่ความรู้ใหม่ หรือบางทีไอ้หลักการใหญ่ที่เราตั้งไว้ตอนแรกมันอาจจะไม่จริงก็ได้
ครับ เหมือนเป็นการยืนยันสิ่งที่เราอาจจะรู้อยู่แล้ว ไม่ได้ค้นพบอะไรใหม่เท่าไหร่ แล้วอีกแบบล่ะครับ
อีกแบบคืออุปมานหรือ inductive อันนี้ฟรานซิสเบคอนเป็นคนผลักดัน คือตรงกันข้ามกันเลย เริ่มจากการสังเกต เก็บข้อมูลย่อยๆ เยอะๆ
สังเกตก่อน
ใช่ค่ะ สังเกตข้อเท็จจริงเยอะๆ แล้วค่อยๆ สรุปเป็นหลักการใหญ่ เป็นกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีขึ้นมา ซึ่งแนวคิดแบบอุปมาเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของวิธีการทางวิทยาศาสตร์
Scientific method ที่เรารู้จักกันดี
ใช่เลยค่ะ ที่ชาลส์ดาร์วินพัฒนาต่อ คือผสมผสานทั้งสองแบบเลย
ผสมกันยังไงครับ
ก็คือเริ่มจากตั้งปัญหาตั้งคำถามก่อน แล้วก็ตั้งสมมติฐาน อันนี้จะคล้ายๆ อนุมาน คือเดาคำตอบไปก่อน
ครับ เดาจากหลักที่มีอยู่
จากนั้นก็ไปรวบรวมข้อมูล ทดลอง สังเกต อันนี้คืออุปมาน เพื่อทดสอบสมมติฐาน แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลสรุปผล
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือใช้ทั้งการคิดจากหลักใหญ่ไปย่อย และการสังเกตจากของเล็กๆ มารวมกัน ทำให้วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้าไปได้ไกลมากๆ
ถูกต้องค่ะ การผสมผสานนี่สำคัญมาก
ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมาดูทางพุทธศาสนาบ้างล่ะครับ การแสวงหาความจริงในมุมนี้เป็นยังไง มีความเหมือนหรือต่างกับวิทยาศาสตร์ไหมครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ มีมุมมองว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นเหมือนนักวิจัยคนแรก ๆ เลยนะ
นักวิจัยยังไงครับ
คือทรงเริ่มต้นด้วยปัญหาที่ชัดเจน คือความทุกข์ของชีวิต แล้วก็แสวงหาวิธีการดับทุกข์ ไม่ได้ทรงเชื่อตามคำสอนที่มีมาแต่เดิมทั้งหมด แต่ทรงทดลองด้วยพระองค์เอง
ทดลอง
ค่ะ ทดลองปฏิบัติ ลองผิดลองถูกจริง ๆ อย่างเช่น ลองไปทางสุดโต่งสองทาง คือกามสุขขัลลิกานุโยค คือหมกมุ่นในความสุขทางโลกมากๆ
สุดเหวี่ยงไปทางสุข
ใช่ค่ะ แล้วก็ลองอีกทางคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค คือการทรมานตนเองอย่างหนัก
สุดเหวี่ยงไปทางทุกข์
ซึ่งพบว่ามันไม่ใช่ทางดับทุกข์ทั้งคู่ เป็นทางสุดโต่ง
การมองแบบนี้เปลี่ยนความคิดเรื่องศาสดาไปเลยนะครับ จากแค่ผู้สอนกลายเป็นนักปฏิบัติ นักทดลองเพื่อหาความจริง
ใช่เลยค่ะ จนกระทั่งทรงค้นพบ มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง ซึ่งมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะ แต่มันคือกระบวนการปฏิบัติที่ต้องลงมือทำจริง ๆ เพื่อให้ดับทุกข์ได้
ทางสายกลาง และวิธีเข้าถึงปัญญาหรือความรู้ความจริงในทางพุทธเนี่ย มันมีขั้นตอนมีลำดับขั้นไหมครับ
มีค่ะ มีลำดับที่ชัดเจนเลย เรียกว่าปัญญาสาม
ปัญญาสาม
ค่ะ มีสามระดับคือ หนึ่ง. สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การเรียนรู้จากคนอื่นจากตำรา อันนี้คือขั้นพื้นฐานสุดเลย
ก็เหมือนการพึ่ง authority หรือ text ที่เราคุยกันตอนแรก
คล้ายกันค่ะ สอง คือ จินตมยปัญญา อันนี้คือปัญญาที่เกิดจากการคิด การพิจารณา ใช้เหตุผล ตรรกะ วิเคราะห์ สังเคราะห์ ต่อยอดจากสิ่งที่ได้ฟังได้อ่านมา
อ่าฮะ ใช้ความคิดตัวเอง
ใช่ค่ะ และ สาม ขั้นสูงสุดคือภาวนามยปัญญา อันนี้คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ อบรมจิต อบรมปัญญา ผ่านการทำสมาธิ วิปัสสนาจนเกิดประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรง
ใช่ค่ะ รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่นึกคิดเอาหรือเชื่อตามใคร เป็นความรู้ที่เกิดจากข้างในจริง ๆ
โห ตรงภาวนามยปัญญานี่ ลึกซึ้งมากนะครับ มันต่างจากสองขั้นแรกยังไงชัดๆ ครับ แล้วมันเทียบกับวิทยาศาสตร์ได้ไหมครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ คือสุตตมยะกับจินตมยะเนี่ย มันยังเป็นความรู้โดยอ้อม ผ่านตัวหนังสือ ผ่านความคิด การตีความ แต่ภาวนามยปัญญาคือการรู้แจ้ง เป็นประสบการณ์ตรงที่มันเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิตได้เลย
รู้ด้วยตัวเองจริง
ค่ะ ถ้าเทียบกับวิทยาศาสตร์ สุตตมยะกับจินตมยะ อาจจะพอเทียบเคียงกับการศึกษาทฤษฎี การใช้เหตุผล การวิเคราะห์ในวิทยาศาสตร์ได้ แต่ภาวนามยปัญญาเนี่ยมันเป็นการเข้าถึงความจริงจากภายใน ซึ่งมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนบุคคลมาก
อ๋อ มันวัดผลแบบภายนอกยากเหมือนวิทยาศาสตร์
ๆ ใช่ค่ะ วิทยาศาสตร์เน้นความเป็นวัตถุวิสัย การวัดผล การทำซ้ำโดยคนอื่นได้ แต่ภาวนามยปัญญาเป็นเรื่องภายใน เป็นความรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยตรง
เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนการเน้นว่าสุดท้ายแล้วการพิสูจน์ด้วยตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุด ซึ่งก็นึกไปถึงหลักกาลามสูตรเลยนะครับ ที่สอนว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ แม้แต่ตำราตรรกะ หรือครูบาอาจารย์ที่นับถือ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
แต่ให้พิจารณาด้วยปัญญาด้วยประสบการณ์ของตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ นั่นคือหัวใจของการแสวงหาความจริงในแนวพุทธเลย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับคำว่าวิจัยหรือ research ที่แปลว่าค้นหาซ้ำๆได้เหมือนกันนะคะ คือการสืบค้นความจริงอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นโลกภายนอกหรือโลกภายในจิตใจ
สรุปแล้วเส้นทางหาความรู้ของมนุษย์นี่มีหลากหลายจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่วิธีง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน การใช้เหตุผลแบบต่างๆ มาถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เน้นหลักฐานภายนอกมาก
ค่ะ แล้วก็ไปจนถึงแนวทางพุทธที่เน้นการปฏิบัติ การฝึกฝนภายในเพื่อให้เกิดปัญญาจากประสบการณ์ตรง
ๆ ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้วิธีการมันจะดูต่างกันนะ บางทีก็สุดขั้วเลย แต่เป้าหมายลึกๆ อาจจะไม่ต่างกันมากนัก คือการเข้าใจความจริงเพื่อแก้ปัญหาเพื่อยกระดับชีวิต
ทั้งทางวัตถุและจิตใจ
ใช่ค่ะ การเข้าใจที่มาข้อดีข้อจำกัดของแต่ละวิธีเนี่ย จะช่วยให้เราเอ่อเลือกใช้หรือผสมผสานวิธีการแสวงหาความรู้ได้เท่าทัน แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเอง
นั่นสินะครับ เอ่อ งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อสำหรับพวกเราทุกคนก็คือ ในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ ที่ทุกอย่างดูเหมือนจะวัดผลได้จากภายนอกด้วยวิธีแบบวิทยาศาสตร์ การกลับมาให้ความสำคัญกับการผสมผสานปัญญาสามโดยเฉพาะการลงมือปฏิบัติ เพื่อเกิดภาวนามยปัญญาเนี่ย
อืม
หรือการบูรณาการความเข้าใจจากภายในเข้ากับความรู้ภายนอกที่เรามีอยู่แล้ว มันจะนำเราไปสู่ความเข้าใจโลกและตนเองที่มันสมบูรณ์ขึ้น รอบด้านมากขึ้นกว่าเดิมได้จริงหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อครับ